ยินดีกับปุยฝ้าย AF ค่ะ ควงตามเทียรวิทย์เข้าพิธีมั่นสุดอบอุ่นค่ะทางด้านของปุยฝ้าย AF ควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างตามเข้าพิธีมั่นบรรยากาศสุดอบอุ่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคู่รักนักแสดงสาวปุยฝ้ายกับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างหนุ่มตามด้วยค่ะ ที่ถือฤกษ์งามยามดีเช้าวันที่ 3 ธันวาคมเข้าพิธีมั่นอย่างเป็นทางการแล้วณ The House on สาทรค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะบรรยากาศภายในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเรียบง่าย มี2ครอบครัวและคนใกล้ชิด ร่วมเป็นสักขีพยานความรักกันอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีคนสนิททั้งในและนอกวงการรวมถึงแฟนคลับ ร่วมอวยพรกันอย่างคับคั่งค่ะ ทางด้านของแกงส้มที่เป็นเพื่อนกับหนุ่มตาม ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้เผยภาพสุดอบอุ่นของบ่าวสาวป้ายแดง พร้อมข้อความที่บอกเอาไว้ว่าให้ภาพเล่าเรื่องครับ ดูก็รู้ว่าวันนี้ใครใหญ่ แต่พรุ่งนี้วันต่อไปไม่รู้นะครับ ยินดีกับสองคนด้วย ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ เป็นคู่ที่น่ารักแบบนี้ต่อไป รออุ้มหลานอยู่นะครับ รักนะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ